กรมพัฒนาที่ดินจัดกิจกรรม OPEN HOUSE เปิดบ้านศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ PGS ศรีไคออร์แกนิค ชวนยุวเกษตรกร นักเรียน เครือข่ายเกษตรอินทรีย์ ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ณ ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ PGS ศรีไคออร์แกนิค ตำบลโพธิ์ใหญ่ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายสุทธิดล วงษ์จันลา ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 4 เป็นประธานในพิธี ร่วมด้วยนางสาวมยุรี อบสุข ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินอุบลราชธานี เจ้าหน้าที่ในสังกัด หมอดินอาสา เครือข่ายเกษตรอินทรีย์ และผู้ที่สนใจเข้าร่วมงาน ภายในงานมีการมอบใบรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม การให้ความรู้ด้านเกษตรอินทรีย์ การจัดนิทรรศการด้านการพัฒนาที่ดิน บูธยุวเกษตรโรงเรียนบ้านคูเมือง การสาธิตระบบเกษตรอัจฉริยะ การออกบูธของเครือข่ายเกษตรอินทรีย์กินสบายใจ และการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของสมาชิกเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ นอกจากนี้ ภายในงานมีการเปิดตัวรถพุ่มพวงเกษตรอินทรีย์ กินดี X กินสบายใจ ซึ่งทำหน้าที่เป็นจุดรวบรวมและกระจายผลผลิตเกษตรอินทรีย์จากเครือข่ายเกษตรกร โดยมุ่งสนับสนุนเกษตรกรผู้ผลิตสูงวัยที่มีศักยภาพในการผลิต แต่มีข้อจำกัดด้านการเดินทาง หรือไม่สะดวกในการนำสินค้ามาจำหน่ายด้วยตนเอง โดยเชื่อมโยงผลผลิตจากแปลงเกษตรอินทรีย์สู่ผู้บริโภคคนเมือง มีการจัดเส้นทางนำสินค้าไปจำหน่ายในจุดต่างๆ ช่วยให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงอาหารที่ผลิตด้วยระบบการผลิตที่ยั่งยืน มีแหล่งที่มา และเป็นธรรมต่อผู้ผลิตมากยิ่งขึ้น